นี่แม่นบ่ซาเล้งเนี่ย ไหวไหว เออเออ
เจ้าหลับยัง
บ่รู้เรื่อง คือสิรับย่างไปเล่นเนาะรับย่าง
อยากกินน้ำสิย่างหากินน้ำ เจ้าเจ้าบ่ได้เอาน้ำมานำบ่
ย่างไปหากินน้ำนะ
เจ้าอยากน้ำบ่อยู่นี่ ขอจะแก้วให้จังในโรงพยาบาลนี่
ไฟก็ได้กิน
นี่ครับ รับแจ้งนะครับว่ามีคนหายสูญหายนะครับผมเวลาประมาณ สิบสี่นาฬิกานะครับของวันนี้รับแจ้งมีคนสูญหายญาติตามหาแล้วไม่พบตัวนะครับก็เลยประสานมาที่หน่วยกู้ภัยร่วมใจกาฬสินธุ์กุศลสงเคราะห์นะครับจุดบริการอำเภอนามนนะครับให้ตามหา ทีมงานไปถึงนะครับ คาดว่าจะอยู่ในน้ำนะครับก็เลย ทำการประกอบชุดนะครับ บี ซี ดี ชุดอุปกรณ์ค้นหาใต้น้ำนะครับผม ก็ได้รับแจ้ง พบตัวนอนอยู่กลางทุ่งนานะครับเตรียมตัวกำลังจะลงน้ำนะครับพบตัวนอนอยู่กลางทุ่งนาก็เลย
แล้วอันนั้นแหมเราเป็น พ้องเป็นโรคอิหยัง
อืม
แล้วเป็นแบบว่าแบบมีเป็นประสาทนี่ล่ะ
อ๋อครับครับครับ
เออแต่เราต้องได้กินยาตลอด
อืม อ๋อรักษาตลอดเนาะกินยาประจำเนาะ
สิแหม แม่นจ้ะคันบ่กินยาแล้วก็สิแบบ
อืมอืม
มีอาการแบบอาละวาดโวยวายก็เลยต้องให้กินยาแบบระงับประสาทไว้
อืม อ๋อครับ บัดที่นี่เราเราเป็นหยังมือมือนี่เราคือทำทาไปเอาว่างเกิบไว้ข้าง บ่อน้ำครับ
แล้วบ่ได้ทำท่า
อืม
ถามแล้วน่ะแล้วบอกว่าแล้วหิวน้ำ
อ๋อเอ้ยแล้วเสร็จแล้วลงมากินน้ำ
ก็เลยขึ้นไปว่าสิขึ้นไปหากินน้ำกับสูบยาคือวัดนี้
อืม
ขึ้นไปฮอดเถียงผู้ใดก็บ่รู้ว่าก็เลยแบบ อยากนอนก็เลยนอนว่าซั่น
อ๋อก็โชคดีเนาะเพิ่นบ่ลงไปนั่นในน้ำเนาะ
จ้าแต่ว่าพวกหนูนั่นพากันหาตั้งแต่
อ๋อ
ตั้งแต่สิบเอ็ดโมงเที่ยงพุ่นล่ะแบบเที่ยวขี่ขับรถเขาไปหาว่ามันบ่แม่นแล้วก็เลยโทรให้
อ๋อก็เลย อืม กู้ภัยมาซอย
จ้า เพราะว่าปกติเราก็บ่ได้ไปคักปานนี้
อัน อืม ครับ อันนี้ห่างจากบ้านเราเดินทางจากบ้านออกประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณสาม สามถึงสี่กิโลนี่แหละจ้ะ
ย่างบ่ครับหรือขี่รถครับ
แล้วขี่รถมอไซค์ไปจอดไว้
โอ้ขี่มอเตอร์ไซค์ไปจอดไว้เนาะ
ก็คืออันพากันไปนำหานี่คือเห็นเห็นแต่มอไซค์กับเกิบที่เหมือนที่พวกพี่ไปเห็นนั่นล่ะ
อ๋อ ครับครับครับ
จ้ะ
ก็เลยสอบถามอ๋อเราอายุจักปีครับ
ฟองจักปี สี่สิบหกจ้ะ
อ๋อสี่หกปีเนาะ อ๋อแสดงว่าเราต้องกินยาประจำนะครับเนาะ
แม่นแต่เราต้องกินยาประจำ
อืมครับครับ
อันนี้ก็คือกินยาแล้วก็เลยว่าออกไปเอาเก็บผักมากินกับขนมจีนบ่ได้ว่าสิไปคักปานนั้น